รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เธอคือฝัน ที่เป็นจริง ที่ใจของฉันคนนี้ใฝ่หามานานเธอมีความรัก ที่คงอยู่ไปชั่วกาลจับมือฉันให้นาน เพราะฉันเป็นของเธอ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ แฟนเดย์ SPECIAL ตอนแฟนกันแค่ฉันกับมาร์ชรายการพิเศษที่เปิดโอกาสให้สาวโสดได้มีโอกาสเป็นแฟนกับมาร์ชจุฑาวุฒิหนึ่งวัน โดยรายการนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากภาพยนตร์แฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียว
ฉันมาอยู่กับผู้ชายสองต่อสองได้ไงอะ
ก็ผมเป็นแฟนคุณ
และหลังจากที่เราได้เปิดการค้นหาผู้ที่อยากเป็นแฟนกับมาร์ชจุฑาวุฒิผ่าน ไลน์ Official Account ของ จี ดี เอช ก็ได้รับความสนใจจากเหล่าคนที่อยากจะเป็นแฟนกับมาร์ชส่งเข้ามากันแทบจะทุกเพศทุกวัยอย่างอุ่นหนาฝาคั่ง
Oh my God!
จนในที่สุดเราก็ได้คัดเลือกจนเหลือเพียงแค่สามคนเท่านั้นจากคำถามที่ว่าอยากเป็นแฟนกับมาร์ชเพราะอะไรเพื่อมาคัดเลือกรอบสุดท้ายด้วยการสัมภาษณ์ซึ่งในการสัมภาษณ์ครั้งนี้ทางทีมงานจะถามคำถามต่างๆกับผู้เข้ารอบโดยทุกๆคำตอบจากพวกเขามาร์ชก็จะนั่งฟังอยู่ในห้องติดกัน
อันนี้คือผมใส่นี่เหรอ
นั่นหมายความว่าคนที่จะได้มาเป็นแฟนกับมาร์ชจะถูกตัดสินจากการตอบคำถามที่โดนใจมาร์ชมากที่สุดเพียงเท่านั้น
ตื่นเต้น ไม่เคยทำอะไรอย่างนี้ ไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรมา วันนี้รู้สึกเหมือนมาเรียนรู้มากกว่า มาเรียนรู้ ว่าแต่ละคนเป็นยังไงอะไรเงี้ย เพราะว่าเราก็ต้องเลือกจากสามคนใช่ไหม ก็ลำบากใจเหมือนกันเนาะ เลือกจากเสียงอะยังกับในหนัง
และในขณะที่การสัมภาษณ์กำลังจะเริ่มต้นขึ้นมาร์ชก็เกิดคำถามบางอย่างขึ้นมา
ตึกนี้โปเกมอนเยอะปะเนี่ย
เอ่อ สนใจว่าที่แฟนนิดนึงนะฮะมาร์ช และการสัมภาษณ์ก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับซึ่งคนแรกก็คือใหม่กัญญาณัฐกับรูปคู่มาร์ชที่เธอยอมลงทุนตัวเปียกเทน้ำราดหน้าให้เหมือนกับรูปของมาร์ชกับเหตุผลที่ใหม่รู้สึกว่ามาร์ชคือคนที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อคนอื่นๆเพราะเธอเชื่อว่ามาร์ชก็คงต้องมีเรื่องให้ทุกข์ใจเหมือนกับคนทั่วๆไปเช่นกันแต่พออยู่ต่อหน้าทุกๆคนมาร์ชก็แจกความสดใสให้ทุกคนได้อย่างเต็มที่จึงทำให้ใหม่เชื่อว่าถ้าได้เป็นแฟนมาร์ชเขาจะทำทุกอย่างเพื่อให้เธอมีความสุขอย่างแน่นอน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อใหม่นะคะ ชื่อจริงชื่อนางสาวกัญญาณัฐ คชายุทธค่ะ พี่มาร์ทเป็นคนที่ อบอุ่นนะคะ ทุกครั้งที่ได้เจอเขาเหมือนหนูแบบมีความสุขอะค่ะ แบบครั้งแรกที่หนูเจอเขาที่ โอ อิชิ Series Battle นะคะ พี่เขาทักหนูว่าคนนี้ที่ยิ้มให้เราบนเวทีนี่ ประทับใจที่พี่เขาเห็นแล้วก็จำรอยยิ้มหนูได้ค่ะ ตั้งแต่นั้นมาพอหนูเครียดหนูท้อในชีวิตอะค่ะ หนูก็จะนึกถึงพี่มาที่เขาเห็นความสำคัญและคุณค่าในตัวหนูอะค่ะ คือต่อไปนี้หนูก็คงไม่กลัวอะไรแล้วอะค่ะ เพราะว่ายังไงพี่มาเขาก็เหมือนเป็นกำลังใจให้หนูอยู่ตลอดเวลา
ไม่คนแรกก็ลำบากใจแล้วรู้สึกแบบ เขาตั้งใจอะแบบผมเป็นคนไม่ชอบ ไม่ชอบทำลาย เขาเรียกอะไรอะ ไม่ชอบ เห็นคนตั้งใจแล้วแบบเป็นกำลังใจให้อะ อืม
แค่เพียงคนแรกก็สร้างความหนักใจให้กับมาร์ชไม่น้อยแล้วนะครับ มาดูคนต่อไปเลยดีกว่า มุก มุกดา กับเหตุผลที่เธออยากร่วมทุกข์ร่วมสุขกับมาร์ช เพราะเธออยากรู้ว่าอะไรคือความสุข และอะไรคือความทุกข์ของมาร์ช
เอออยากแบบรู้จักกับพี่เขา
เห็นว่าเรานอกจากตามไอจีพี่มาร์ทแล้วตามไอจีแม่พี่มาร์ทด้วย
ก็ตามด้วย <laughs> ก็ก็คือมันมีแต่อาหารค่ะ
และที่ตามตามไอจีแม่พี่มาร์ทหนูแบบอยากกินเมนูไหน
พะโล้ค่ะหมูพะโล้มันเป็นหมูแล้วมันก็มีเต้าหู้ด้วยโอ้น้ำลายแตกห้องเลยมันปี๊ดปี๊ดคือคือมันจะมีเต้าหู้ใช่ป่ะคะเต้าหู้แล้วก็เป็นชุ่มน้ำใช่ไหมแล้วก็แบบราดน้ำพะโล้คือน้ำพะโล้มันจะแบบหวานหวานเค็มๆใช่ไหมมันจะหวานหวานเค็มๆแล้วแบบมันชุ่มน้ำมากแล้วคือถ้ากัดเต้าหู้นั้นนะมันจะต้องมีน้ำแบบขึ้นมาอย่างเงี้ยหนูอยากแบบหนูอยากกินมาก
ไหนเล่าเล่าให้ฟังหน่อย อ่า
พะโล้แบบคุณแม่ผมทำมาม่าทำ ใช่มันเป็นแบบที่น้องเขาบอกเต้าหู้จะชุ่มน้ำมาแล้วแบบพอหั่นมันจะกระจาย อยากให้น้องมุกได้กิน แต่ระวังเสื้อเลอะนะเสื้อพี่เลอะทุกตัว พะโล้ ก็ มีเสน่ห์คนละแบบอะเรารู้สึกดีกับทั้งสองคนอะเขามีเสน่ห์ในแบบของตัวเองกับกับความรู้สึกของเขาที่พูดออกมาอะไรเงี้ยมัน นั่นแหละ ลำบากใจอะ
และมาถึงว่าที่แฟนมาร์ชคนสุดท้ายแล้วครับ
<laughs> Okay, I'm Stella.
ทำไมคนนี้ไม่ฝรั่งอะ
เล่นเอามาร์ชถึงกับประหลาดใจเลยทีเดียวที่มีว่าที่แฟนเป็นชาวต่างชาติแต่เรื่องน่าประหลาดใจยังไม่ได้มีเพียงเท่านี้ครับ
Uh, and my Chinese name is Yao Xiaomian.
เพราะสเตล่าคือสาวชาวจีนที่ยอมลงทุนบินมาที่ไทยเพื่อที่จะได้มีโอกาสเป็นแฟนของมาร์ชเลยทีเดียว
I come there and for the company from China. It's quite difficult for me to be his girlfriend.
และเธอยังทำให้มาร์ชประหลาดใจเข้าไปอีกเมื่อได้เล่าถึงเรื่องราวครั้งแรกที่ได้เจอกับมาร์ช
March twentieth, I came to jo- join the birthday party of March. It's in the restaurant. All of us fans get ready on, on the roof. I want to go to the toilet. I just down, go downstairs and see, wow, March is over there. It's just sit, uh, standing there. <laughs> And he wears white shirt and jeans. Yeah, and he's just like a princess. <laughs> And I think March has a good personality. Yeah, I met him once, and at that time, <sighs> he's, he really makes a good memory for me. Yeah. Oh, and he smells so good. <laughs>
เขาเขาเป็นคนเก็บโมเมนต์น่ะ คือเขาจำละเอียดมาก รู้ว่าผมทำอะไร ใส่เสื้ออะไร ประโยคที่เราคุยกัน กางเกงอะไร กลิ่นเป็นยังไง อะไรเงี้ย
และในที่สุดการสัมภาษณ์ของทั้งสามสาวว่าที่แฟนมาร์ชก็จบลง ความหนักใจแบบสุดๆตอนนี้ตกลงไปอยู่ที่มาร์ชแต่เพียงผู้เดียวแล้วล่ะครับ
มันยากไปอ่ะ ใครคิดคอนเซปต์เนี่ย ขอคุยหน่อย หนักใจอ่ะ ไม่เลือกอ่ะ ผมไม่เลือกอ่ะ เฮ้ย มันลำบากใจไปปะ ไม่ คือมันยากไป
แต่สุดท้ายกติกาก็คือกติกาครับหนึ่งวันกับหนึ่งแฟนสาว เธอคนนั้นจะเป็นใคร ตอนนี้มาร์ชก็ฝ่าทะลุการตัดสินใจที่ยากลำบากออกมาได้แล้วล่ะครับ
ครับ ได้แล้วครับ เอ่อ ถ้าให้ผมเลือกนะครับ ก็ ก็ดีใจที่ ที่เขามอบความรู้สึกดีๆนี้ให้ ถ้าให้ผมเลือกนะครับ ก็